ยอดไปเมื่
กิ่งมันไม่ใหญ่ขึ้น
ครับ
อที่มีลูกเนี่ยปีเนี้ย
แต่กิ่งนี่จะออกแล้วนะ
ก็คือ
ครับ
ช่วงมีลูกนี้เราก็มาตัดยอดของต้นชุดนี้ ชุด2ปีเนาะ
ครับ
ตอนแรกเนี่ยมันก็กลางสวยอยู่แล้วนะแต่พอตัดยอดปุ๊บโอ้โหเป็นไงพี่
แต่ว่าอาจารย์เขาไปไหน
มันกลางแบบนี้
เลยเนาะ
พออย่างนี้ถ้าไม่ออกผมดูได้พักหนึ่งมันอ่อน
กลางแล้วกิ่งตอนแรกมันเล็กเนาะแต่พอ
ไว้ทุเรียนได้ตรงนี้เดี๋ยวไว้ติดหนามตรงนี้ไว้
อาจารย์บอกว่าให้ตัดยอดออกแล้วทีนี้ดูมันอ้วน
ครับ
ไม่ได้
เนี่ยกิ่งใหญ่
อืม
เนี่ยเลยบอกที่เคยบอกว่านับสัก6ฉัตรใช่ไหมพี่แมว
คะ
อืม
1 2 3 4 5 6เนี่ย
พอดี กะกะนับไว้เหมือนกัน
อืม
พอดีไหมอ่ะ
พอตัด พอดีเลย
ค่ะ
คือบางคนเขาไม่กล้าตัด <laughs> แต่บอกเนี่ยชุดนี้ปุ๊บเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันผิดตาที่เดินเข้ามานะคือชุด2ปีเนี่ย
ค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวผมใส่ปุ๋ยไปอีกหนหนึ่งแล้ว
ผิดตา
อ๋อคือ
ผมจะตัดยอดออกอีก
นี่ก็ใส่ไปแล้วแต่ว่า
เนี่ย
ผมจะตัดยอดออกอีกหนหนึ่ง
ยังไม่ได้ผลยาจริง
มันเลื้อยมาเป็นเนี่ยเป็นศอกหมดเลยนะ
รีบๆตัดหน่อยจะประหยัด็ปุ๋ย
แล้วก
ค่ะเดี๋ยว
1 2 3เมตรแล้วอ่ะกิ่งข้าง3เมตร <laughs> เนี่ยเลยบอกว่าเนี่ยเป็นผลว่าถ้าเราตัดยอดเร็วแล้วกิ่งมันพอแล้วอ่ะกิ่ง6ฉัตร
ครับ
แล้วก็ออกไปด้วยทีนะเนี่ย
นี่ก็ประมาณ 30 กิ่ง 30กิ่งนี่ก็ประมาณ 150 ลูกละ
ผมดูไม่ต้องห่วงละถ้ายังไม่พอเดี๋ยวยอดมันขึ้นเองแหละพอขึ้นเองแล้วอยากไว้ก็ไว้
อ่า
ค่ะแต่อันเนี้ยมันก็เยอะนี่เนี่ยเดี๋ยวจะเอา
อืม
เยอะเยอะ
ออกอีกเนี่ย อันนี้ออกอันนี้ออกอันนี้ออก
อ่า
อันนี้โอ้ยอันนี้แยก
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยแล้วจะตัดยอดออก
อ่า
อีก
อัน
ครับ
หนหนึ่ง
นี้แยกไม่น่าจะเอาไว้เนี่ยเนาะ
ครับ เนี่ยโอ้โหเนี่ย
ใช่มันทอดลงมา
เอาได้ไหมเนี่ยมันไปเลยนะสองข้าง
ต้องเลือกอันเดียวครับกิ่งเดียวกิ่งเดียว
เดี๋ยวอันไหนที่เอาอันนี้ออกดีกว่าเพราะทางนี้ไม่มีเนาะ
อ่าใช่ใช่ เนี่ยเนาะโห ผลจากการตัดยอดจริงๆเนี่ยมันมา
ใช่มันออกข้างเลย
มันผิดตาเลยเนาะพี่ด่วนนะ
ผิด
ครับ
ตอนแรกมันนิดเดียว
ใช่ใช่ตอนนั้น
เดี๋ยวผมจะตัด
มันสูงอ่ะ
กิ่งพุดออกอีก
มันสูง
มันเบียด
มันสูงพอ
มันสูงแล้วก็แต่ถามว่ากลางไหมก็กลางนะไม่ใช่ไม่กลาง
กลางเขาก็กลางแน่แต่ว่า
แต่เนี่ยผมบอกเนี่ยเดินเนี่ยดู3เมตรเนี่ยผมดูเนี่ย3เมตรมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ2 ปีอ่ะ
พอตัดแล้วก็กลางเยอะเนี่ยต้นเนี้ย
เออ
ทุเรียน2ปีกิ่งข้าง3เมตรมันเป็นไปไม่ได้เลยมันเป็นถ้าไปถามทั่วไปมันเป็นไปไม่ได้เลย
เออ
ต้นนั้นเขา
ครับ
อืม
ใหญ่หน่อย
2 ปีเอง
อันนี้
อ่า
มันติด
เขาไม่
จะเข้า
ต้องเอา
จะ
ตัด
ตรง
เข้าปีที่สามแล้ว
แต่งกิ่ง
อ่าครับ